สวัสดีค่ะ ปกติการสร้างเพชรต้องใช้ความร้อนมหาศาลกว่า พันห้าร้อย องศาเซลเซียส และแรงดันที่สูงมากใช่ไหมคะ
แต่ถ้าบอกว่าเราสร้างเพชรได้ โดยไม่ต้องใช้ความร้อนหรือแรงดันสูงเลย แค่เพียงยิงลำแสงอิเล็กตรอนใส่โมเลกุลธรรมดาธรรมดาละ
ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโตเกียว ได้ค้นพบวิธีเปลี่ยนโมเลกุลอะดามันเทนให้กลายเป็นนาโนไดมอนด์หรืออนุภาคเพชรจิ๋วได้สำเร็จ ด้วยวิธีที่เรียบง่าย
ความพิเศษอยู่ที่โครงสร้างของอะดามันเทนที่คล้ายกับเพชรอยู่แล้ว พวกเขาแค่ใช้ลำแสงอิเล็กตรอนไปกำจัดพันธะบางอย่างออก และปล่อยให้โมเลกุลที่เหลือจับกลุ่มกันจนเกิดเป็นผลึกเพชรที่สมบูรณ์
ที่น่าทึ่งคือกระบวนการนี้เกิดขึ้นในเวลาแค่ไม่กี่วินาที และยังทำได้ในอุณหภูมิห้องไปจนถึงลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม องศาเซลเซียสอีกด้วย
การค้นพบนี้มีประโยชน์มหาศาลครับ ในวงการแพทย์เราอาจใช้เจ้านาโนไดมอนด์นี้เป็นตัวนำส่งยา หรือติดตามเซลล์มะเร็ง และยังอาจนำไปสู่การพัฒนาชิปอิเล็กทรอนิกส์หรือเซ็นเซอร์ควอนตัมที่เล็กลงและมีประสิทธิภาพสูงขึ้นด้วย
สรุปง่ายๆ คือ นี้ไม่ใช่แค่การสร้างเพชรราคาถูก แต่เป็นการเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของวัสดุศาสตร์และนาโนเทคโนโลยี
แล้วการค้นพบนี้จะเปลี่ยนโลกของเราได้ยังไงบ้างครับ ลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ
คุณผู้ฟังสามารถฟังเนื้อหาฉบับเต็มได้โดยกดข้างล่างนะคะ